เอ่อ ลองผ้าลองใช้ผ้าอนามัยสูตรเย็นนะคะ ว่าถ้าเอาไปแช่ในตู้เย็น แล้วผ้าอนามัยจะแข็งไหม และนี่เป็นผ้าอนามัยแบบสูตรเย็นอยู่แล้วว่ามันจะแข็งเป็นแบบก้อนน้ำแข็งหรือว่าแข็งโป๊กหรือเปล่า ถ้าเอาผ้าอนามัยธรรมดาก็บอกให้กดด้วย ส่งข้อความมาให้นะคะ ไปดูพรุ่งนี้นะคะ ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งวัน นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ไปดูกัน แห้งเลย ไม่มีน้ำเหลือเลย ไม่มีความเย็นของแผ่นคูลฟีเวอร์เย็นเลย ไม่เย็นแห้งแบบแห้งอะแห้งแบบสดๆ แค่ค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ